สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นลูกอมคาราเมลกันนะคะ คือเราเป็นคนที่ชอบกินคาราเมลมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเครื่องดื่ม หรือว่าลูกอมต่างๆนะคะ แต่ว่าที่มีขายอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราชอบรสที่ค่อนข้างเข้มแล้วก็มีความขมนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำเองค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ 80 กรัม น้ำตาลทรายขาวธรรมดานะคะ 100 กรัมค่ะ นมข้นหวานค่ะ 150 มิลลิลิตร หรือว่า 150 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนยสดรสเค็มนะคะ 100 กรัม เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเนยจืดได้ แต่ว่าก็ต้องเติมเกลือลงไปในส่วนผสมด้วยประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกอมของเราจะหวานเกินค่ะ แบะแซค่ะ 20 กรัม วัตถุดิบหลักๆมีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการทำคาราเมลกันก่อนค่ะ เทน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลทรายแดงลงไปในกระทะนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ ก็เหมือนการทำคาราเมลทั่วไปเลยค่ะ อันนี้บอกนิดนึงว่าถ้าหากว่าใครไม่อยากใช้น้ำตาลทรายแดงด้วยเนี่ย ก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็คูณ ก็บวกกับอัตราส่วนของน้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดงเข้าไปให้เป็นน้ำตาลทรายขาวทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ละลายด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลของเราเนี่ยจะละลายดีทั้งหมดนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากให้คาราเมลของเพื่อนๆมีรสที่ค่อนข้างติดขมนิดๆนะ เพื่อนๆก็ระวังอย่าให้น้ำตาลมันไหม้เกิน คือพอเขาละลายเนี่ยเราก็สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เลย อย่างของเราเนี่ยเราอยากให้เขามีรสขม มีกลิ่นไหม้อ่อนๆนะ เราก็เลยตั้งไฟนานหน่อยค่ะ จนเขาเดือดปุดๆแบบนี้เลยนะ พอมันได้ความเข้มที่เราพอใจแล้วเนี่ย จากนั้นนะ เราก็จะใส่เป็นนมข้นหวานลงไปค่ะ หลังจากใส่นมข้นหวานนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมของน้ำตาลที่เป็นคาราเมลแล้วเนี่ยกับนมข้นหวานเนี่ยเข้ากันดีนะคะ ก็ใช้เวลาในการคนนิดหน่อยค่ะ ดูจากขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าลูกอมคาราเมลเนี่ยมันอ้วนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในเมื่อใจเรารักนะคะ เราก็ยังคงรับประทานต่อไปค่ะหลังจากที่เราใส่นมข้นหวานแล้วก็คนจนนมข้นหวานกับคาราเมลเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ อย่างที่บอกว่าเนยของเราเป็นเนยเค็มนะ ถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดก็เติมเกลือลงไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคาราเมลของลูกอมคาราเมลของเพื่อนๆเนี่ยจะไม่นัว มันจะมีแต่รสหวานเลี่ยนหวานโดด มันกินเข้าไปมันก็จะไม่อร่อยนะคะ หลังจากใส่เนยลงไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าน้ำมันเนี่ยมันจะ เนยเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำมันซะทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องตกใจคนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอะค่ะ ตัวคาราเมลของเรามันก็จะเข้ากันดีกับเนยนะคะ เนยที่ละลายเนี่ย เนี่ยค่ะ คนมาสักพักหนึ่งตัวคาราเมลของเราก็จะมีความมันวาวแล้วก็เข้ากันดีกับตัวเนยเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นคนละเรื่องกันไปเลย ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แบะแซลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากแบะแซเป็น corn syrup ก็ได้นะคะ คือเขาก็คล้ายๆกันนะคะ ใส่แบะแซลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย เข้ากันดีให้แบะแซละลายดีนะคะ แบะแซเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันจะเป็น คล้ายๆน้ำเชื่อมที่ข้นมากๆเลยนะ แล้วก็มันสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าเบเกอรี่ทั่วไปเลย แล้วก็ราคาถูกนะคะ อันนี้ถุงที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นถุงครึ่งกิโล ราคาอยู่ที่ 19 บาทเองนะคะ คือถ้าใครใช้ corn syrup เนี่ย corn syrup ราคาของเขาจะสูงกว่าแบะแซนะคะ เมื่อเราใส่แบะแซเราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะ ด้วยทุกขั้นตอนที่เราทำเนี่ยเป็นไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆต้องเป็นไฟอ่อนมากๆ ไม่งั้นมันจะไหม้หมดเลย ก็หลังจากใส่แบะแซเราก็คนไปเรื่อยๆเลย จนกว่าส่วนผสมของคาราเมลของเราเนี่ยเขาจะมีความหนืดประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อหนืดประมาณนี้แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ยกลงจากเตาแล้วก็นำเขามาคนให้คลายความร้อนออกไปนะคะ คือตอนนี้ถ้าเราเอาไปเทใส่พิมพ์เลยมันก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะร้อนเกินไปหน่อยนะคะ เราก็คนให้เขาพอคลายความร้อนออกประมาณหนึ่งนะ ไม่ถึงกับต้องอุ่นต้องเย็นนะคะ คนให้เขาคลายความร้อนประมาณ 5 นาทีก็ได้ค่ะ 3-5 นาทีก็กำลังดีนะคะ เมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เตรียมนำเอาคาราเมลลูกอมของเราที่มีความ ยังร้อนร้อนแบบร้อนไม่ร้อนจัดนะคะ ไปเทลงพิมพ์ได้เลย ซึ่งเพื่อนๆจะใช้พิมพ์ขนาดไหนก็ได้นะ อย่างของเราเนี่ยเราไม่มีพิมพ์สแตนเลสที่เป็นสี่เหลี่ยมที่ขนาดเล็กนะคะ เราก็เลยใช้เป็น กล่องใส่อาหารนะคะ มารองด้วยกระดาษไข กระดาษไขเนี่ยสำคัญนะ จำเป็นจะต้องรอง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกอมของเราเนี่ยจะติดภาชนะที่เราใช้หมดเลยนะคะ มันค่อนข้างจะเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็รองด้วยกระดาษไขค่ะ พอเราใส่ลูกอมคาราเมลลงไปแล้วเนี่ยเราก็เคาะเลยค่ะ เคาะให้ฟองอากาศใหญ่ๆเนี่ยเขาแตกออกนะคะ ส่วนฟองเล็กๆก็ไม่เป็นไรก็เป็นเสน่ห์ของ ลูกอมโฮมเมดนะคะ ทุกอย่างที่เป็นโฮมเมดเนี่ยความไม่เท่ากันแล้วก็ความไม่ได้เป๊ะเนี่ยเป็นเสน่ห์ของมันนะสำหรับเรา แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เคาะเคาะเคาะแล้วก็พักเขาเอาไว้ค่ะ ให้เขาเริ่มเซตตัวนะ ซึ่งลูกอมคาราเมลของเราเนี่ยอย่าพักให้เขาเซตตัวจนเย็นสนิท เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวลูกอมของเราจะแข็งแล้วก็ตัดไม่ได้นะคะ เราจะให้เขามีความอุ่นๆอยู่หน่อยๆนะ แล้วก็ เขาจะมีความหนืดอยู่เล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราตัดได้ง่ายเนี่ย พอเราพักจนเสร็จตัวดีแล้ว แล้วก็นำเขามาตัดขอบเนี่ย ใครจะตัดไม่ตัดก็ได้นะ แต่เราอยากตัดออกนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่เท่ากันมากเกินไปนะคะ ตัดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็แบ่งเป็นขนาดของลูกอมที่เรารู้สึกว่าเราถูกใจได้เลยนะคะ เนี่ยอันนี้คือเราไม่ได้ตัดเขาตอนเย็นจัดนะ เขาก็จะมีความหนืดๆอยู่ ประมาณหนึ่งนะคะ คือถ้าเราทิ้งจนเขาแบบเย็นสนิทแล้วเนี่ยมันจะแข็งมากๆนะ มันก็คือลูกอมอะลูกอมที่เรารับประทานซื้อรับประทานตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าทั่วไปนะเขาก็จะมีความแข็งประมาณนั้นเลยนะ เขาไม่ใช่ทอฟฟี่ที่แบบมีความเหนียวหนืดอะไรแบบนั้นนะคะ สูตรของเราวันนี้จะเป็นสูตรที่มันเป็นลูกอมเลยอะ เราก็ตัดให้เป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราตัดเขาเป็นชิ้นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะนำเขาไปเก็บค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะห่อเป็นชิ้นๆเป็นเม็ดก็ได้นะ อย่างวันนี้เราทำทั้งสองแบบเลย คือแบบนึงเนี่ยเราเอาที่เราเอาใส่ถ้วยเนี่ยคือเราจะเอาเขาไปเก็บใส่พวก โหลแก้วที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วก็ห้ามโดนลมนะคะ เพราะว่าลูกอมพวกนี้พอโดนลมเขาจะมีความเหนียวความหนืดนะคะ ทำให้ลูกอมของเราไม่ใช่ลูกอมอีกต่อไปนะคะ เนี่ยอันนี้เราก็เอามาห่อด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปเก็บใส่โหลแก้วอีกทีนึงนะ หรือว่าโหลที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เนี่ยก็จะได้ลูกอมคาราเมลน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ แล้วรสชาติเนี่ยก็ค่อนข้างโดนใจเราด้วย เพราะว่าเราเป็นคนทำเอง แล้วก็กำหนดอัตราส่วนเองได้นะคะ ก็จะมีความหอมมัน แล้วก็มีความขมนิดหน่อย แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากทำเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างนะคะ เผื่อว่าใครอยากทำอยากลองชิมดูก็ลองไปทำตามกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกอมคาราเมลที่เรียบร้อยดีแล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด เวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ